สวัสดีจ้า มื้อนี้พาลงมาเบิ่งข้าวอยู่นาเนาะจ้ะเนาะ ข้าวอันนี้หว่านไว้ดอกจ้ะนี่ ฝั่งทางนี้ เกิดกะทรงไคแน่ บ่ได้มาโดนตั้งแต่หว่านพู้นละจ้ะ มื้อนี้ทรงบ่แดดปานใดเนาะ อันหนึ่งกะฮ่ม อันหนึ่งกะอันนี้ ดีสำหรับคนมาดำนาอยู่จ้ะ ฝั่งทางนี้หว่าน แต่ว่าฝั่งทางพุ้น พ่อกับแม่ลาวก็กำลังดำอยู่ มีแต่ผู้เฒ่าดำนา ฝั่งพุ้นมันหว่านบ่ได้ ว่าสิหว่านนำกันนะจ้ะ แบบว่าตอนนั้นรถไถก็ลงบ่ได้เนาะ ดินก็เหนียว เขาเจ้าบ่ไถให้ ก็เลยจำเป็นต้องได้ดำเอา อุ้ย ท้องฟ้างามงามจ้ะ บรรยากาศดีดี มานาก็ได้ เมื่อคืนฝนก็ตกแฮงแฮง ไป เดี๋ยวพาไปเบิ่งฝั่งทางพุ้นนะจ๊ะเนาะ ที่เพิ่นกำลังดำอยู่ แม่กำลังหาบกล้าลงไป ผู้เฒ่าหาบกล้าลงไปดำ บรรยากาศ แดดออกแล้ว พ่อกำลังดำอยู่ เปิดวิทยุฟังข่าว ฟังเพลงไปนำ ฝั่งนี้ไถไว้ถ้าดำจ้ะ ไถทีเดียวไปเลยแล้วก็ดำไปนำจ้ะ ไป พาไปเบิ่งใกล้ๆ พ่อกับแม่ก็อายุ 70 กว่าแล้วเด้จ้ะ แต่ว่าเพิ่นยังแข็งแรงอยู่ ดำนาได้เสย แต่ว่าลูกบ่ได้ เทิงลูกก็หัวแต่ผ่าออกจากโรงพยาบาลมาจ้ะ ได้ 10 กว่ามื้อแล้ว ผ่านิ่วในถุงน้ำดีเนาะ เขาก็บ่ให้เฮ็ดหนักเฮ็ดหยัง โอ้ ขยันเว้ยผู้เฒ่าเลย ดำ ใกล้สิได้กินข้าวเที่ยงแล้ว ดำน้อยๆก็งามเนาะ เพียรเอา มื้อละ 10 กว่ามัด เฮ็ดไปเพิ่นก็บ่เฮ็ดหลายดอกจ้ะ ผู้ละ 10 กว่ามัด 20 มัด จ้างคนมันก็บ่ได้ดอกจ้ะตอนนี้เนาะ ผู้ใดก็จ้าง ผู้ใดก็จ้าง มื้อนั้นเขาเจ้าจ้างมื้อละ 400 แต่ว่าข้าวน่ะ 10,000 ข้าวเปลือก 10,000 12 กิโลเนาะ 100 เดียวจ้ะ มันบ่คุ้มค่าก็เลยว่า โอ้ย ค่อยเฮ็ดไปเถาะซั้นดอก ถ้ามันบ่นี่เมื่อย เฮาก็เซา เฮาก็บ่ต้องดำ ซุมหว่านอยู่ก็มีอยู่ แต่ว่าเฮาก็อยากดำเนาะ ดำได้ส่ำใดก็เอาส่ำนั้นจั่งซี้นะจ้ะ นี่แหละ ทางนี้ว่าสิดำไปหมดนี่ล่ะจ้ะ ตกกล้าไว้แน่อยู่ ที่จริงนะเพิ่นก็ว่าสิหว่านนั่นแหละ หว่านแล้วรถไถมันไถบ่ได้จ้ะ มันเหนียว เพราะว่าน้ำมาเร็วปีนี้ เปียก ก็เลยบ่ได้หว่านซ้ำ ก็เลยค่อยดำเอา บอกเพิ่นอยู่ดอก เฮ็ดบ่ไหวก็อย่าฝืนเฮ็ดเด้อ ก็เลยว่าจั่งซี้ ซุมหว่านไว้ก็สองท่งอยู่ พอได้กินอยู่ดอกนะ แต่ผู้เฒ่าเนาะ อยากเฮ็ดซั้นเด้ล่ะ บรรยากาศทรงบดแน่จ้ะมื้อนี้ บ่ฮ้อนปานใด แต่กี้มันบ่มีถนนอันคอนกรีตผ่าน มันก็บ่สูงปานนี้เด้อจ้ะ นี่รถมันก็ลงง่ายๆ เดี๋ยวนี้ต้องไปซื้อหินมาเทหม่องทางลง เพราะซั้นรถลงบ่ได้ ไถไว้แล้วเด้อนี่จ้ะ ปั่นไว้แล้ว รอดำอย่างเดียว ไปหาจ้างคนหลกกล้าอยู่ดอก บ่รู้ว่ามีบ่ มัดละ 4 บาท 5 บาทพุ้นเด้จ้ะ ถ้ามันหลกง่ายเพิ่นก็มาหลกให้เฮา ถ้าหลกยากเพิ่นก็บ่เอา คือกัน ไปละ แดดออกอีกละ น้ำกำลังไหลมาจ้ะ น้ำไหลออกจากท่อ ออกจากฝั่งหม่องทางพู้น ปัจจุบันมันก็ไหลลงห้วยเนาะ ไหลลงห้วยตรงหน้าตรงนี้แหละจ้ะ นี่ หม่องป่าไผ่นี่จ้ะ ติดห้วย จ้า คลิปนี้ก็มีเท่านี้เนาะจ้ะเนาะ พามาเบิ่งท่งเบิ่งท่า เดี๋ยวจั่งพ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้ะเด้อ ขอบคุณหลายๆ จ้ะที่รับชมจ้ะ สวัสดีจ้า